เขาทำผ้าออกมาได้ดีมากสบายมาก เสื้อที่เป็นวัสดุผ้าไหมของ Gucci อะดีเลยค่ะ เหมาะเลยอะมาก เคยมีครั้งหนึ่งค่ะที่โมสตื่นสาย โมสเธอรู้ไหมเธอขาดอะไรไป <laughs> ขาดทั้งหมดเลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวโมสจะพาทุกคนไปทัวร์ประหนึ่งว่าคุณเป็น SA ของช็อป Gucci เลยก็ว่าได้ คลิปนี้ค่ะเราจะไปดูกันที่ชุดนะคะยูนิฟอร์มของพนักงาน SA Gucci เนี่ยว่าชุดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะผลิตที่ไหนแตกต่างไหมมีความหรูหราฟู่ฟ้าอย่างไรบ้างเหมาะกับความเป็นแบรนด์เนมระดับแถวหน้าของโลกหรือเปล่า เจาะกันทุกส่วนค่ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วย บางทีเนี่ยโมรู้สึกว่าโอ้ยยอดดูมันเยอะมากเลยแต่ว่าคนกด sub น้อยอ่ะอยากให้ช่วยสนับสนุนกันเนาะจะได้แบบมีผู้สนับสนุนมีสปอนเซอร์มองเห็นโมสมากขึ้นจะได้แบบเอามาพัฒนาช่องนะคะซับไตเติลจะได้กลับมาหาทุกคนนะโอเคไหมต้องขอบคุณทุกคนมากด้วยที่แบบว่าทำให้ช่องมันถึงเวลาขยับขยายมาได้ไกลขนาดนี้นะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่แบบมีส่วนร่วมในการสร้างช่องนี้ขึ้นมาด้วยกันค่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มแรกนะคะ เราไปดูกันที่ทรงผมก่อนเลย อันนี้เนี่ยโมสจะพูดถึงเฉพาะตอนที่ทำงานอยู่ที่ Gucci Outlet เท่านั้นนะตอนทำงาน Gucci เนี่ยวิธีการแต่งตัวอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Outlet หรือว่าบูติคค่ะ ใช้วิธีการเดียวกันกฎเดียวกันค่ะทั้งหมดเลยทั่วโลกนะก็คือทรงผมเนี่ยที่ถูกระเบียบที่สุดค่ะ ถ้าเกิดว่าผมยาวจะต้องมัดผมหางม้านะคะแล้วก็เป็นหางม้าแบบต่ำห้ามมัดผมหางม้าสูงห้ามมัดผมหางม้าระดับกลางวิธีการมัดก็คือเนี่ยเหมือนตอนที่โมสเปิดคลิปนะคะ อย่างนั้นนะคือถูกระเบียบเลย มัดก็คือต้องเอาแบบหันไปข้างหลังแล้วก็ให้มันเป็นหางม้าต่ำแบบนี้ค่ะ ถึงจะถูกต้องคือมีกฎระเบียบแบบนี้เนี่ยมีเหตุผลนะทุกคนไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีก็ออกกฎมาเด้อเพราะว่าเขาวิจัยกันมาแล้วค่ะ เหมือนมีบททดสอบกันมาแล้วว่าเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยมัดผมทรงหางม้าต่ำเนี่ยมันทำให้เราดูเป็นคนนอบน้อม ดูเป็นคนแบบอยากพูดคุยอยากพูดจาพาทีด้วยอ่ะเข้าใจไหมลองคิดดูว่าถ้าคุณคุยกับผู้หญิงนะนึกภาพตามนะ คุยกับผู้หญิงหนึ่งคนนะคะมัดผมหางม้าสูงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะเนี่ยเหมือนโมสมัดอย่างเงี้ยแต่ว่ารวบตึงขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะต้องดูเป็นคนแบบ fierce เนาะดูเป็นคนแบบเออมีความแรงอยู่เบาๆเนาะมัดผมหางม้าสูงปี๊ดเลยอ่ะเนาะแต่ถ้ามัดผมหางม้าต่ำลองนึกภาพว่าคุณคุยกับ SA ในช็อปนะคะที่เขามัดผมหางม้าต่ำรู้สึกว่าเออคนนี้ดูเป็นคนแบบอบอ้อมอารีน่าจะคุยด้วยได้ง่าย ส่งผลต่ออารมณ์ส่งผลต่อความรู้สึกเวลาลูกค้าช้อปปิ้งเหมือนกันนะทางแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะใส่ใจเรื่องเล็กน้อยแบบนี้มากๆเลยค่ะ จุดต่อไปค่ะก็คือหน้านั่นเองค่ะ ใบหน้านะ เราจะต้องแต่งหน้าทุกวันย้ำว่าทุกวันค่ะโมสนะเคยไปทำงานตอนที่อยู่ Gucci อ่ะมันจะเป็นอยู่นอกเมืองใช่ไหม Gucci Outlet ไม่ได้อยู่ในเมืองแต่บ้านของโมสเนี่ยอยู่ในเมืองค่ะอยู่กลางเมืองเลยแหละเวลาที่เดินทางไปทำงานเนี่ยจะต้องแบบเหมือนนั่งรถออกต่างจังหวัดอะใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งกลับหนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบนี้ทุกวันโมสใช้ชีวิตอย่างนั้นมาประมาณแบบปีกว่าๆเออที่แบบทำตรงนั้นแล้วทำได้ดีแบบได้เป็น top sales อะไรอย่างงี้นะคิดเอาไว้แล้วว่าฉันจะต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยจนถึงจุดที่มันแบบเออเราโอเคแล้วเราคิดว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนขยายหรือว่ามี เรื่องที่ต้องทำให้ต้องย้ายงานหรืออย่างเงี้ยถ้าอยากฟังกันเดี๋ยวไว้จะเอามาแชร์ให้ในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะตอนนั้นเนี่ยโมสก็ต้องนั่งรถไปทำงานอย่างเงี้ยคือนานมากแล้วตอนเช้าอ่ะต้องแบบเข้างานอ่ะทุกคนช็อปมันเปิดตอน สิบโมงเพราะฉะนั้นโมสจะต้องไปเข้าช็อปตอนเก้าโมงครึ่งถ้าได้กะเช้าแล้วประเด็นก็คือโมสต้องไปรับลูกสาวใช่ไหมหลังจากที่เลิกงานก็จะต้องนั่งรถจากที่ทำงานเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วก็ไปรับลูกสาวนะคะที่เนอร์เซอรี่แล้วก็ค่อยจะกลับบ้านมาเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าโมสไม่ได้เริ่มงานตอนเช้าเก้าโมงครึ่งอ่ะไม่สามารถไปรับลูกสาวได้สามีก็จะไปรับให้แต่หลังจากที่ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออเราแบบคุมเซลล์คุมอะไรของเราได้แล้วอ่ะเราก็ไปคุยกับหัวหน้านะว่าเออเราอยากทำงานนะเราอยากให้ช่วยหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้กะเช้าตลอดแล้วคิดดูว่าทุกวันโมสจะต้องตื่นตีห้าเพื่อมาอาบน้ำแต่งหน้านะคะแล้วก็ออกไปรอรถเพื่อจะขึ้นรถเพื่อจะไปที่ลาโลกาวิลเลจนะคะก็จะเป็นเหมือนตัวที่เป็น outlet ตรงนั้นนะก็เลยทำให้ทุกวันอ่ะเราก็ต้องจัดเวลาของเราให้ดีมากๆเคยมีครั้งหนึ่งค่ะที่โมสตื่นสายแล้วก็รถเนี่ยมันมีทุกชั่วโมงค่ะทุกคนคือถ้าเราพลาดคันนี้ไปอ่ะเราต้องรออีกคันข้างหน้าก็คือในชั่วโมงถัดไปลากตัวเองออกไปนะคะแล้วก็ขึ้นรถไปทำงานแต่งหน้าเราวันนั้นพกไปแค่เอ่อ foundation อย่างเดียว <laughs> พกไปแค่ foundation อย่างเดียวไม่ได้เอาอะไรไปเลยคือหยิบอะไรได้คว้าออกไปก่อนเลยเสร็จปุ๊บไปถึงที่ทำงานแล้วก็โปะโปะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเจ้านายเขาก็จะมีเหมือนแบบเรียกทุกคนมาประชุมกันว่าเออผลการทำงานเป็นยังไงบ้างวันนี้เราจะต้องทำอะไรมีอะไรที่ต้องโฟกัสมีอะไรที่ทำได้ดีทำได้ไม่ดีต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคุยกันเสร็จใช่ไหมคะเจ้านายก็แบบ brief แล้วเขาก็มองหน้าว่าเอ๊ะเธออะไรเปลี่ยนไปนะ <laughs> โมเธอรู้ไหมเธอขาดอะไรไป <laughs> ขาดทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> ตื่นสายค่ะขอโทษด้วยเออเราก็บอกเขาตรงๆนะเขาก็หัวเราะอะไรเงี้ยแต่วิธีการแต่งหน้ามันก็ไม่ใช่แบบแต่งหน้าจัดเลยนะทุกคนต้องแต่งหน้าในโทนธรรมชาติเท่านั้นลิปสติกสีแดงใช้ไม่ได้นะคะมีเหตุผลอีกเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราทาสีแดงอ่ะมันจะนึกถึงแบรนด์อื่นไม่ได้นึกถึง Gucci แก้มจะต้องแบบสีสีโทนธรรมชาติสีส้มพีชหรือว่าสีชมพูนะคะปากสีแดงปากสีส้มเนี่ยไม่ได้เลยโดนแน่นอนโดนไปแบบจดหมายตักเตือนนะถ้าใครแต่งตัวแต่งหน้าไม่ดีเนาะเราจะไปต่อกันที่เสื้อผ้ายูนิฟอร์มแล้วค่ะต้องบอกก่อนว่ายูนิฟอร์มที่โมสเอามาให้ดูในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเอ่อท่านผู้จัดการมากๆนะคะที่ตอนนั้นเนี่ยโมสมีโอกาสได้ร่วมกันนะคะผู้จัดการใหญ่ของสาขาเนี่ยเออไม่เป็นไรหรอกเขาให้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องคืนนะทุกคนชุดหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีการเปลี่ยนทุกปีนะคะอย่างแรกเราจะมาเริ่มกันที่เสื้อนะคะด้านในค่ะก็จะมีเนี่ยยูนิฟอร์มเขียนไว้เลยเป็นแบรนด์ Gucci นะคะแล้วก็ของพนักงานเนี่ยจะเป็น made in Bulgaria นะคะนี่เดี๋ยวโมสให้ดูใกล้ๆเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นยูนิฟอร์มค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเอาไปขายต่อไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วก็วัสดุของผ้าเนี่ยสบายมากใส่ทุกวันแล้วก็คือแบบเลิศทุกคนวัสดุจะเป็นผ้าไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคนเขาทำผ้าออกมาได้ดีมากสบายมากเสื้อที่เป็นวัสดุผ้าไหมของ Gucci ดีเลยค่ะเหมาะเลยอะมากอันนี้เสื้อของโมสค่ะก็เป็นไซส์สามสิบหกนะคะเสื้อของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาว off white ค่ะจะไม่ใช่ขาวแบบขาวโบ๊ะนะจะเป็นขาว off white ค่ะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวร้อยแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีริบบอนมาให้ ตัวริบบิ้นเนี่ยหรือว่า ribbon นะคะก็จะเอาไว้ผูกด้านหน้าให้มันเป็นเหมือนแบบตัวผูกโบนะคะด้านหน้าให้มันน่ารักน่ารักนะก็เสื้อก็จะประมาณนี้นะคะและชิ้นต่อไปค่ะก็จะเป็นเสื้อสูทค่ะทุกคนเสื้อสูทเนี่ยก็จะเอาไว้คลุมด้านนอกนะคะแล้วก็ด้านตรงที่เป็นแท็กเนี่ยก็จะเขียนเหมือนกันค่ะเป็นยูนิฟอร์มนะคะ not for sale นะคะแล้วก็ทำออกมาได้สวยงามอีกเช่นเดียวกันค่ะใส่ออกมาแล้วดูสุภาพมากๆนะด้วยความที่รูปทรงต่างๆเอยอะไรเอยนะคะแล้วก็ตรงช่วงเอวอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะเหมือนทำเป็นทรงที่แบบรับกับผู้หญิงนิดนึงสูทผู้หญิงสูทผู้ชายก็จะไม่เหมือนกันนะของผู้หญิงเขาจะทำเป็นทรงผู้หญิงแล้วก็ด้านหน้าค่ะปีกของปกก็จะเป็นแบบนี้เลยตรงแขนนะคะก็จะมีการปักกระดุมนะคะซึ่งทำเหมือนเป็นแบบกระดุมน่าจะเป็นกระดุมปลอมๆเพราะว่ามันถอดออกไม่ได้นะคะก็เป็นกระดุมของ Gucci แบบนี้นะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ต้องติดกระดุมทั้งสองเม็ดให้ครบเรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันกางเกงค่ะก็จะเป็นเกงสแล็กปกติเลยของโมสอะจำได้ว่าตอนที่ทำงานอะทุกคนคือวิ่งหนักมากอะวิ่งจนแบบตรงเข่ากางเกงตรงเนี้ยขาดทะลุเลยอะคือไม่รู้ไปชนอะไรอะคือวิ่งจนแบบกางเกงทะลุยังไม่รู้ตัวเลยนะจนเพื่อนต้องมาบอกว่าเธอกางเกงขาดแล้ว <laughs> ก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะแต่ว่าทางแบรนด์อย่างเงี้ยแบรนด์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะเขาจะมีการเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มให้อยู่แล้วทุกๆปีนะคะหนึ่งครั้งถึงสองครั้งต่อปีทุกชิ้นค่ะเราจะต้องเขียนชื่อเอาไว้นะอย่างเสื้อเนี่ยโมสก็มีชื่อเขียนไว้เหมือนกันนะเออนี่บางทีเนี่ยถ้าเราไม่เขียนชื่อไว้นะส่งซักปุ๊บกลับมาเพื่อนเอาไปแล้วจ้าเพื่อนเอาไปใส่แล้วจ้าแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าแบบเราไม่อยากใส่อะคนอื่นมาใส่ของเราอะเนาะเออเราก็ต้องเขียนชื่อดูแลรักษาตัวเองไว้ให้ดีขากางเกงค่ะตอนที่โมสได้มาเนี่ยขากางเกงมันจะยาวเพราะว่า Gucci ส่วนใหญ่เขาทำเป็นไซส์ฝรั่งเนาะขามันก็จะยาวก็ต้องเอาไปตัดทรงแก้ทรงแต่ว่าไม่ต้องทำเองเพราะว่าสามารถส่งไปให้ Gucci สามารถทำให้ได้ค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแต่มันจะใช้เวลาไงถ้าเกิดว่าไม่อยากรอก็ต้องทำเองโมสวิ่งจนแบบขามันหลุดมันลุ่ยอย่างเงี้ยต้องเอามาปะทุกคนแล้วก็จะมีพวกเนี่ยใส่เข็มขัดจริงๆอาจจะมีเข็มขัดด้วยอีกชิ้นหนึ่งนะแต่ว่าเข็มขัดไม่ได้มีให้ทุกคนนะจะมีแค่ส่วนใหญ่จะเป็นของผู้ชายนะคะเข็มขัดจะมีแล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยถ้ามันหลวมมากๆไม่มีวิธีแก้ไขเราอาจจะขอเข็มขัดได้แต่ของโมสเนี่ยไซส์มันพอดีนะคะโมสก็เลยไม่ต้องใช้เข็มขัดค่ะตัวกระดุมนะคะอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Gucci ทั้งหมดเลยค่ะนี่ทุกส่วนปั๊มกุชช่วง Gucci ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ทีนี้เราจะมาดูกันที่รองเท้าค่ะรองเท้านะคะก็จะเป็นรองเท้าลอเฟอร์นะคะที่เป็น horsebit แบบนี้เลยเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะน่าจะเคยเห็นจริงๆเขาเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วนะรุ่นเก่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะรุ่นใหม่มันก็จะเย็บติดตรงนี้แล้วรุ่นดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยจะเป็นรองเท้าแบบรองเท้าคัชชูนะคะแล้วก็มี horsebit น่ารักน่ารักแล้วก็ด้านล่างเนี่ยทุกคนก็ต้องเขียนชื่อเหมือนกันของโมสเนี่ยเห็นไหมเขียนชื่อต้องขอโทษด้วยนะคะว่ารองเท้ามันเละเทะรองเท้าอ่ะใส่ในช็อปเท่านั้นนะคะใส่ออกข้างนอกไม่ได้เลิกงานหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่ใส่ยูนิฟอร์มออกไปค่ะก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่ชุดธรรมดาชุดที่เราแบบเตรียมมาอะไรเงี้ย ออกไปกลับบ้านไปค่ะ หวังว่าทุกคนจะจุใจแล้วก็สนุกกับคลิปนี้นะคะ ที่โมสเอาเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็ประสบการณ์การทำงาน SA เนี่ยมาแชร์กัน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับน้องๆ หรือว่าใครที่มีความสนใจอยากจะทำงานด้านนี้นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองดีไม่พอนะ พยายามก่อนลองก่อนโมสเชื่อว่าถ้าโมสทำได้ทุกคนทำได้ค่ะ เพราะว่าโมสพูดตรงๆว่าตอนที่โมสเป็นแบบเรียนหนังสืออะไรเงี้ยไม่ใช่เด็กฉลาดเลยค่ะไม่ใช่เด็กหน้าห้องเลยแล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยเก่งอะทุกคน ถ้าเรามีความพยายามอะโมสเชื่อว่าเราทำทุกอย่างที่เราอยากทำได้แน่นอน ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำงาน SA เนี่ยก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะทางเพจ Facebook ของโมสนะส่งข้อความมาถามได้เลยโมสยินดีตอบแล้วก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้นะ อยากให้ทุกคนแบบได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วกันค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบเรื่องราวแบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งในช่องของ Catzilla Most ไว้ด้วยนะ ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ หรือว่าใครที่ชอบเรื่องราวแบบส่วนตัวอยากดูชีวิตว่าเออโมสไปไหนมาไหน หรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับของช้อปปิ้งของลดราคาอะไรเงี้ยโมสจะชอบอัปเดตใน Instagram ค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย adios.